การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดชัยนาท งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่ 3 จากอดีตถึงปัจจุบัน หน่วยที่ 2 เรื่อง เส้นทางหลวงปู่ศุข ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้ เส้นทางหลวงปู่ศุข สำหรับประวัติของพระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่ศุขเกสโร เกิดเมื่อพุทธศักราช 2390 ซึ่งตรงกับปลายรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่บ้านมะขามเฒ่า ปัจจุบันเรียกว่าบ้านปากคลอง ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ในวัยหนุ่มท่านได้เคยแต่งงานกับหญิงสาวจนมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน และเมื่ออายุได้ 22 ปี ท่านได้ตัดสินใจอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา ณ พัทธสีมาวัดโพธิ์ทองล่าง จังหวัดนนทบุรี โดยมีอธิการเชยจันทสิริ เจ้าอาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ และท่านก็จำพรรษาอยู่ที่นี่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2435 ท่านได้ธุดงค์เข้าเขตชัยนาท มาจำพรรษาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน ท่านได้บูรณะซ่อมแซมเสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมขึ้นมาใหม่ ชาวบ้านต่างพากันเลื่อมใสศรัทธาในวัตรปฏิบัติ และพระเวทวิทยาคมของท่าน ท่านได้มีศิษย์เอกเป็นถึงเชื้อพระวงศ์ คือ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ รวมถึงมีตำนานเกี่ยวกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่ได้นำผ้าเจียดจากหลวงปู่ศุขไปแจกให้แก่ทหารเรือ เพื่อทำการทดลองอาคม โดยมี ยัง หาญทะเล ซึ่งเป็นทหารคนสำคัญ เป็นผู้รับอาสาทดลอง หลวงปู่ศุข มรณภาพเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2466 สิริอายุได้ 76 ปี นับพรรษาได้ 54 พรรษา แต่แม้ว่าหลวงปู่ศุขจะละสังขารมาล่วงกว่า 100 ปีแล้ว แต่ท่านยังเป็นที่เคารพศรัทธาจากชาวชัยนาทและลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ ด้วยท่านเป็นพระเกจิผู้เปี่ยมด้วยพุทธาคมแก่กล้า จนได้รับสมญา เจ้าสำนักทางพุทธาคมอันยิ่งใหญ่แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อีกทั้งวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังที่สร้างล้วนเป็นที่นิยมอย่างสูง ด้วยพุทธคุณเป็นเลิศ โดยเฉพาะแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี และยังคงเป็นที่กล่าวขานและแสวงหา